นาวาร่า NP สามร้อย Black Edition นะคะ คันนี้พร้อมแต่งพร้อมซิ่ง พร้อมลุย ไมล์น้อยนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า ลูกค้า เงินสด สี่แสนเก้าพัน ผ่อนตลอดสัญญา เจ็ดพันห้าร้อย มาดูตัวรถเลย สีดำนะคะกระจังหน้าโครเมียม ตาไฟเป็นโปรเจคเตอร์ ไฟ daylight ไฟตัดหมอกครบชุด สติกเกอร์รอบคันนะคะ บอดี้เดิมๆนะคะ แล้วก็เป็นเบรก เอ บี เอส แบตเตอรี่เก่าเราเปลี่ยนให้นะ แผ่นกันความร้อนมอกสติกเกอร์แอร์เดิมโรงงานนะคะ ลูกค้านะ คันนี้จะเป็นแม็กอลอยเดิมจากตัวศูนย์นะคะ แล้วก็ชุดแต่งซุ้มล้อหล่อๆ กระจกปรับข้างพร้อมไฟเลี้ยวในตัวไมล์สองหมื่นเจ็ดนะ กระจกประตูไฟฟ้านะคะ ฝาถังก็ถังน้ำมันก็เป็นไฟฟ้า พวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กสองลูก คันนี้มีกล้องถอยมีหน้าจอนะคะ แอร์ manual เกียร์หก speed กุญแจเป็น keyless แล้วก็เบาะผ้าผสมเบาะหนังแบบนี้เม็ดอาร์คบอดี้เดิมนะ คันนี้บล็อกแม่แรงอยู่มีแอร์หลังด้วยนะคะ แคปเดิมๆ ซุ้มล้อสีสวยแบบนี้ไฟหน้าตรงรุ่นมีกันชนท้ายนี่คือกล้องถอยนะคะใครอยากได้คันนี้นะคะ เบอร์โทรด้านล่างนี่ไลน์ก็อยู่ด้านล่างต่างจอทำขยายถึงที่สองร้อยห้าสิบวัตต์นะ